นี่แหละโต๊ะอาหารสำหรับวันพิเศษ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการเลยในวันเกิด อ๋อ มีคนมา ฉันจะไปเปิดประตู สงสัยจังว่าใครมา สวัสดี ดอกไม้สำหรับเธอ น่ารักจัง ขนมหวานเต็มไปหมดเลย น่ากินสุดๆ ว้าว แถมมีน้ำพุช็อกโกแลตอีกด้วย ฉันจะลองจุ่มป๊อปคอร์นและมัชเมลโล่ อร่อยเกินบรรยาย ลองอย่างอื่นด้วยดีกว่า โอ้ฉันรักช็อกโกแลตมากเลย ฉันจะเอาดอกไม้แต่งใส่แจกันก่อนแขกจะมา นี่แหละเยี่ยมเลย ลองคุกกี้ด้วย
Yummy.
เจนนิเฟอร์ เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มนะ แต่เธอก็เริ่มกินก่อนฉันแล้ว โทษทีมีอา ฉันลองไม่ไหวนะ น้ำพุมันอร่อยมาก เอามานะ อะไรอีก มันต้องอยู่บนโต๊ะวันเกิดของฉันนะ โอ้ไม่เอานะ เธอทำชุดฉันเลอะหมดเลย ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ คอยดูเธอ รอเลย มาดูกันว่าใครจะชนะ ฉันมั่นใจว่าฉันเอาชนะเธอได้ใน challenge นี้ ฉันไม่คิดงั้น ฉันแน่วแน่สุดๆ และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ สตรอเบอรี่สดๆ เยี่ยมเลย ฉันเริ่มได้แย่สุดๆ ฉันคงไม่พูดงั้น ฉันได้สตรอเบอรี่หอมสุกกำลังดี และช็อกโกแลตก็ทำให้มันอร่อยยิ่งขึ้น ฉันนี่โชคดีจริงๆ เธอก็อยากได้ใช่ไหมมีอา นี่ทำไมเธอถึงแกล้งฉันล่ะเจนนิเฟอร์ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ สตรอเบอรี่เป็นของฉัน คนเดียว โอ้ยฉ่ำมาก เป็นคู่ที่ลงตัวกับช็อกโกแลตเลย หยุดโยนสักที ฉันไม่ชอบนะ ไม่เอานะ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันมีความคิดที่ดีกว่า เธอกำลังจะแกล้งฉันอีกแล้วเหรอ ฉันไม่เชื่อหรอก ฉันก็แค่อยากโชว์มายากลน่ะ มันออกมาเยี่ยมเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะ ฉันจะลองโรยหลายๆลูกเลย และฉันจะรับมันให้ได้
Yummy.
เริ่มอวยพรให้ฉันด้วยมีอา เอาไม่นะ มันผิดพลาดไป มันไม่เข้าปากสักอันเลย โอ้หน้าฉันมีแต่ช็อกโกแลต แล้วก็เสียสตรอเบอรี่ไปเปล่าๆด้วย เธอควรได้รับมันแล้ว ความผิดของเธอ มาดูกันเถอะว่าเธอจัดการกับพริกยังไง ฉันว่ากินพริกยังยากกว่ารับสตรอเบอรี่ในอากาศเสียอีก และฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะชอบมันไหม แต่ก็ไม่มีทางเลือกอะ ฉันได้ยินมาว่าบางคนก็กินพริกกับช็อกโกแลต ฉันนึกไม่ออกเลยว่าทำไม แต่นี่มันน่าสะอิดสะเอียนสุดๆ แต่ฉันรับไม่ไหว คอยดูเลย มีอาหน้าเธอกำลังแดง เพราะฉันกำลังติดไฟ ฉันกำลังพ่นไฟ ช่วยที ฉันต้องทำยังไงฉันกำลังตื่นตระหนก เธอก็แค่หาน้ำให้ฉันสักแก้วหรือดื่มช็อกโกแลตจากน้ำพุนี่ก็ได้ ฮ่อก็ยังชั่ว แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเหมือนเพิ่งโดนเผา ฉันอยากจะพักสักนิด โอ้ไม่นะ เธอเผาสตรอเบอรี่ของฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุน่ะ ฉันรอไม่ไหวแล้วว่าอะไรใต้ฝา ฉันได้ลูกกวาดสกิทเทิลฉันดีใจจังฉันได้ขนม แล้วเธอได้อะไรล่ะ มาดูกันเลย ให้ตาย นี่มันปลาดิบ จะอ้วก แล้วมันยังเหม็นสุดๆงั้นก็กินแล้วเข้าสิกลิ่นจะได้หายไป นี่เป็นสิ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นเลย มาดูกันว่าเธอจัดการยังไง อย่าเอาปลาเหม็นๆมาใกล้ฉันนะเก็บไว้ดมเองสิ เธอนี่ใจดีจริงๆ บู แล้วเธอจะทำให้ฉันกลัวทำไมโอ้ หล่นเลย เอาปลาของเธอไปและกินมันให้หมด เธอพูดถูกอย่างหนึ่งฉันต้องกินให้เร็วเท่าที่ทำได้ หมดแล้วฉันทำมันได้แล้ว สยองสุดๆดีที่มันจบสักที งั้นก็ถึงเวลาของสกิทเทิลและฉันก็มีความคิดดีๆแล้วเทลงใส่ถ้วยด้วยช้อนนี้ก็จะทำให้ฉันตักลูกกวาดที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตได้ ฉันว่ามันสะดวกสุดๆเลย ฉันขอบ้างได้ไหม อย่าเพิ่งกวนฉันสิเจนนิเฟอร์เธอไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังยุ่ง กับของที่อยู่ตรงหน้าของฉัน ในที่สุดฉันก็ได้ลองสกิทเทิลในช็อกโกแลต โอ้โหนี่มันอร่อยเหาะไปเลย ฉันไม่สงสัยเลย แต่ฉันขอลองบ้างสิ
Yummy.
เอาลูกกวาดกลับมาที่เดิมนะ ยายตะกะแค่ให้เพื่อนสักชิ้นจะเป็นอะไรไป ดูสิเราทำสกิทเทิลหกลงในน้ำพุเลย นี่มันดีที่สุดแล้วออกมาเยี่ยมเลย อร่อยจริงๆ ฉันก็อยากลอง ไม่และไม่อีกครั้งฉันบอกแล้วไง ฉันจะจำไว้เลย จานถัดไปมาเปิดดูพร้อมกันเถอะ เบอร์เกอร์แสนอร่อยฉันมีความสุขมากๆเลย แล้วเธอล่ะได้อะไร เค้กก้อนใหญ่สวยและอลังการมาก ครีมพวกนี้ทำให้ฉันหน้ามืด เธอทำอะไรน่ะอย่าแตะต้องเค้กของฉันอีกครั้งด้วยมือสกปรกของเธอนะ เธอก็กินเบอร์เกอร์ไปสิ เธอพูดถูกฉันมีสิ่งที่ต้องทำ ราดด้วยช็อกโกแลตแล้วก็รองสงสัยจังว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงฉันไม่เคยกินเบอร์เกอร์กับช็อกโกแลตมาก่อนเลยแต่ฉันว่าอย่าลองดีกว่า ยายบื้อมันก็เห็นได้ชัดว่าสองอย่างเนี้ยมันไม่เข้ากันสุดๆฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงเธอต้องกินไส้เบอร์เกอร์ให้หมดก่อน ทั้งแตงกวามะเขือเทศผักกาดเนื้อและซอส จากนั้นก็เหลือสิ่งที่สำคัญและช็อกโกแลตเคลือบขนมปังจะเป็นของหวานของฉัน โอ้ใช่ ฉันเกือบลืมชีสไปนะ ต้องกินมันด้วย มันอร่อยโดยไม่ต้องมีช็อกโกแลตช่วย ดูเนื้อย่างนี่สิ เธอจะไม่ชอบมันได้ยังไง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันยากที่ปฏิเสธสุดๆ แล้วก็ฉันเกือบจะอิ่มแล้ว กินแล้วแล้ว อดทนอีกนิดนึง ฉันเกือบจะกินหมดแล้ว ใช่ เหลือแค่ขนมปังแล้ว อย่างที่คิดถึงเวลาอาบมันด้วยน้ำพุแล้ว
All right, all right, all right.
มันต้องออกมาเหมือนเค้กหรือแซนด์วิชแน่ๆ หน้าตาและกลิ่นดีเวอร์ โอ้ อร่อยจัง แผนฉันได้ผล เยี่ยมไปเลย ฉันอิ่มแล้ว ฉันดีใจกับเธอด้วยที่กินหมด งั้นฉันก็ลองกินเค้กของตัวเองได้ แต่จะกินยังไงให้มันไม่เลอะ นึกออกแล้ว เธอต้องตัดมันเป็นชิ้นๆ แล้วก็จุ่มมันในช็อกโกแลตไง ง่ายขึ้นเยอะเลย ต้องเร่งเครื่องนิดหนึ่งแล้ว มานี่เลยเจ้าเค้ก ถึงเวลาอาบน้ำด้วยช็อกโกแลต ฉันมั่นใจว่ามันต้องออกมาดีงามมาก จะเป็นอย่างอื่นได้ไง ดูน่ากินสุดๆ ถึงเวลาชิม อย่างที่ฉันคิดไว้เลย ขอฉันกินด้วยสิ เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม มันไม่มีผลอะไรสักหน่อย ไม่ งั้นก็ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองยายจอมตะกะ เธอไม่เคยแบ่งฉันเลย งั้นฉันจะใส่ซอสตาบาสโกลงไปในน้ำพุมาดูกันว่าเธอจะว่ายังไง และฉันมั่นใจว่าเธอไม่ชอบรสเผ็ดแน่ๆ แค่ไม่กี่หยดก็พอแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอ ฉันอยากกินมันอีก มันอร่อยมาก เธอหยุดไม่ได้หรอก
All right.
เธอชอบมันมากเลยเหรอ มากๆ แน่นอน แต่ทำไมมันเผ็ดจัง ปากฉันกำลังติดไฟ ฉันต้องกินช็อกโกแลต โอ๊ย มันไม่ดีขึ้นเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหมือนว่ายิ่งกินก็ยิ่งเผ็ด ช่วยด้วย Oh my god. ก็ดูเหมือนว่าเธอจะกินช็อกโกแลตใส่ตาบาสโกมากเกินไป ฉันต้องช่วยดับไฟก่อน มันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอ แต่ก็ไม่สำคัญหรอก เพราะตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว ว้าว ฉันชอบที่นี่ ฉันอยากเปิดเป็นคนแรก ว้าว ช็อกโกแลตคินเดอร์ และของเธอล่ะ ฉันได้เหมือนกันเลย แปลกจัง จริงด้วย มันน่าสงสัยมาก แต่เรื่องที่ดีก็คือเราโชคดีทั้งคู่ ฉันชอบช็อกโกแลตรูปไข่ ฉันคิดว่ามันคือขนมที่อร่อยที่สุด นี่ดูหน่อยว่าเธอยังขยับไปทางไหนนะซูซี่ โทษที ฉันกำลังจดจ่ออยู่กับขนมน่ะ ฉันรอจะกินมันไม่ไหวแล้ว ว้าว มันมีขนมโลกกอดข้างในด้วย ว้าวฉันต้องรีบเทมันออกมาเข้าปากแล้ว โอ้ยตายมันอร่อยเวอร์การผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างช็อกโกแลตกับช็อกโกแลตฉันอยากกินอีกในไข่ใบนี้มีเยลลี่อยู่ข้างใน ฉันชอบมันมีอะไรที่น่าทึ่งทุกครั้งเลย เจ๋ง แต่ฉันคิดว่าเธอคงไม่เข้าใจว่าฉันพูดถึงอะไร ฉันหวังว่าเซอร์ไพรส์ของฉันก็ไม่น้อยหน้า เดี๋ยวก็รู้แต่ระหว่างนั้นไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้ว ว้าวช็อกโกแลตมันสนุกขึ้นเรื่อยๆเลย เธอมองอะไรอยู่ล่ะจัดการไข่ของเธอสิ ก็ได้ถึงเวลาของฉันแล้ว อ๋อนี่มันบานอะไรกันไข่สดเหรอ ฉันไม่อยากได้แบบนี้ เธอคิดว่ามีแค่นั้นเหรอยังหลอกกินให้หมดสิ ฉันหวังว่าจะมีอะไรดีๆนะ ฉันไม่อยากมีประสบการณ์แย่ๆอีกแล้ว เอาไม่นะอีกแล้วจะอ้วก น่าขยะแขยงจริงๆฉันเกลียดไข่ เห็นได้ชัดบางคนก็ไม่ได้โชคดี ดูสิฉันมีขนมชิ้นใหม่มันเจ๋งใช่ไหมแต่ก็นะฉันมีความคิดดีๆแล้วเธอสามารถโยนมันและกินมันบนอากาศได้ สะดวกมากเลย แบ่งฉันบ้างแย่จังที่เธอปฏิเสธ หยุดแกล้งฉันได้แล้วมันไม่ตลกเลยนะฉันว่าฉันมีวิธีเอาคืนซูซี่แล้ว เราก็แค่เอาไข่ของจริงให้เธอไป ฉันเห็นความอิจฉาในตาเธอถึงเวลายอมรับความจริงแล้ว นี่มันอะไรกันมันไม่เหมือนช็อกโกแลตเลย อ๋อนี่มันน่าขยะแขยง ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนทำ ทำไมเธอถึงพ่นใส่ฉันล่ะซูซี่ ยังไม่หมดนะกินสิ รู้ไหมฉันมีความคิดเจ๋งๆอีกเยอะเลย ฉันคิดว่าชุดนี้มันเข้ากับฉันมาก ฉันไม่เข้าใจว่าเธอกำลังจะทำอะไร ฉันจะทำไข่ดาวแสนอร่อยเธอจะต้องอิจฉาแน่ๆกลิ่นหอมมากใช่ไหม ออกไปนะซูซี่ฉันไม่แบ่งให้หรอก ฉันไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอทำอาหารเป็นด้วยแต่ฉันว่าเธอคงไม่ได้ลองจานของเธอหรอกฉันจะหยุดมัน เดี๋ยวเธอทำอะไรนะซูซี่ เอาไม่นะไข่ดาวตกลงมากลางหน้าฉันเลย และตอนนี้ก็มีจานใหม่มาตัดสินกันว่าใครจะเปิดก่อน เย้ฉันชนะ ว้าวโค้ก โชคดีจังมาดูกันว่าฉันได้อะไรโค้กเหมือนกันเจ๋งเลย ฉันว่าหนึ่งในพวกเราต้องได้ขวดช็อกโกแลต แปลกจังมันเปิดไม่ออกบางทีให้ลองใช้ฟันล่ะ ว้าวนี่มันช็อกโกแลตฉันโชคดีจริงๆ เยี่ยมไปเลยบางทีฉันอาจจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่อะมันก็แค่โค้กธรรมดาแต่มันไม่ได้อร่อยน้อยลงเลย ฉันสงสัยจังว่าอะไรอยู่ข้างในขวดของฉันไหม มันว่างเปล่าจริงๆเหรอไม่ยุติธรรมเลย เย้มีช็อกโกแลตออกมาแล้ว นี่แหละที่ฉันเคยฝันไว้ อร่อยเหาะไปเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว แต่น่าเสียดายของอร่อยมักจะหมดแล้ว เธอน่าจะดูตัวเองก่อนนะซูซี่ ถึงเวลาอาบน้ำแล้ว ว้าว ยังมีช็อกโกแลตเหลืออยู่อีกเยอะเลย ฉันจะกินให้หมดเลย เธอทำอะไรน่ะ ไม่เป็นกุลสตรีเลย ฉันไม่สน สิ่งที่สำคัญก็คือมันอร่อย ฉันเลียจมูกไม่ถึง ค่อยยังชั่ว เก่งมากซูซี่ ฉันลืมขวดมันไปสนิท มันกินได้ด้วยนะ เพราะมันทำมาจากช็อกโกแลต เอาจริงนี่มันดีมากเลย ฉันจะหยุดไม่ได้แล้ว ให้ฉันสักชิ้นก็ยังดี ฉันอยากลองบ้าง ฉันน้ำลายไหลแล้ว เธอจะเอาอะไร อย่าแม้แต่จะขอขนมนะ มันไม่ได้ผลกับฉันหรอก แต่เราเป็นเพื่อนกันนะ ยังดีที่ฉันมีน้ำโค้ก ฉันว่าเธอน่าจะแบ่งให้ฉันบ้าง เธอพูดถูกทำไมจะไม่ล่ะ ดูสิ มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย ไหน นี่ไง ยายโง่ ฉันหลอกเธอได้ซูซี่ และเธอก็เชื่อฉัน มันไม่ยุติธรรมเลย เธอทำแบบนี้ไม่ได้นะ แต่เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปเหรอ ไม่มีทาง และฉันก็มีเมนทอสเยอะด้วย ฉันว่ามันต้องสนุกแน่ๆและเราทุกคนรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าใส่เมนทอสลงไปในโค้ก ว้าว ดูสิ น่าอะไรน่ะ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าละสายตาจากอาหารของตัวเอง ก็นะแค่นี้แหละเรียบร้อย ฉันไม่เห็นอะไรเลยซูซี่ มันเกิดอะไรขึ้นอ้ายโค้กพุ่งใส่หน้าฉันได้ยังไง เอาไม่นะสถานการณ์มันเกินควบคุมแล้ว มาต่อกันเถอะ เอาเลย ฉันไม่อยากเชื่อเลยมันคือพริก ฉันไม่ได้คาดไว้เหมือนกัน เธอเริ่มสิ เอาไม่ รอบนี้เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก ฉันขอปฏิเสธที่จะกิน งั้นก็โชคดีนะ ก็ได้ ถ้าเธอยืนยันอย่างนั้น ฉันจะเริ่มเป็นคนแรก รสชาติดีจัง ใช่ มันคือช็อกโกแลต ครั้งนี้ฉันโชคดี ฉันน่าจะกินตั้งนานแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าฉันได้พริกจริงๆเหรอ ไม่จริง ฉันก็อยากแบ่งให้เธอนะ แต่มันเล็กเกินไปอ่ะ ก็เหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว มันอร่อยมาก ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้ว แต่ฉันกลัว ฉันไม่ชอบกินเผ็ดอ่ะ เธอโยนพริกมาให้ฉันทำไม ฉันแค่แกล้งเธอนิดหน่อยเอง ฉันกลัวแล้ว อย่าแกล้งฉันเลย เราทำตัวน่าสงสารได้แล้ว กินสิ เร็วเข้าอย่าเสียเวลาได้แล้ว
Come on!
เธอพูดถูก รีบกินมันดีกว่า
Oh no!
อวยพรให้ฉันด้วยนะ ว้าว มันไม่เผ็ดเลย แถมฉันยังชอบมันด้วย ระวังหน่อยเธอโยนโดนหน้าผากฉันแล้ว โอ้ไม่นะฉันรู้สึกถึงความเผ็ดร้อน ดูเหมือนว่าเธอจะด่วนสรุปเกินไป ฉันว่ามาเพิ่มไฟอีกหน่อยดีกว่า อันนี้ดื่มสิ ขอบคุณน้ำจะช่วยฉัน นี่มันซอสพริกตาบาสโกเธอหลอกฉันอีกแล้วช่วยด้วยฉันกำลังพุ่งไปยังอวกาศ ว้าวจริงๆข้างบนนี้มันก็สวยดีนะ แต่ฉันรู้สึกเวียนหัวแล้วล่ะ ว้าวบินให้สนุกนะซูซี่ โอ้ไม่นะฉันกำลังตกลงไป เธอหล่นลงมาใส่ฉัน โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ดูเหมือนมี challenge พวกเราอยู่แล้วก็เค้กด้วย งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเริ่มฉันตื่นเต้นสุดๆแล้วว่าจะได้รู้ว่าอะไรจะมากินกับเค้กของฉัน ว้าววงล้อหมุนไม่หยุดเลย แต่ก็ไม่มีใครบอกว่าฉันหยุดมันเองไม่ได้ แต่เพื่อความยุติธรรมฉันจะปิดตาตัวเอง
What's the matter with you?
อะไรกันวาซาบิเหรอ แต่ฉันนึกว่าฉันจะได้ของอร่อยๆนะ มีอาตาเธอแล้ว ฉันหวังว่าฉันจะโชคดี ว้าว แต่ลูกศรไม่อยู่ตรงกลางงั้นฉันไม่ได้อะไรเลยเหรอ ฉันคิดผิดฉันได้ทุกอย่างเลย และส่วนที่ดีที่สุดฉันก็ได้ตกแต่งมันที่เค้กด้วยและมันยิ่งอร่อยขึ้นไปอีก ฉันรักนูเทลล่า แต่จะทำมันให้สวยๆบนเค้กได้ยังไงดีนะ อ๋อนึกออกแล้ว
Hey!
Oh.
เธอกำลังทำอะไรนะ
All right, all right, all right.
ฉันต้องการเครื่องมือเป็นตัวช่วย เกียงฉาบปูนน่าจะช่วยได้ มันดูน่ากินมาก หวังว่าฉันจะได้ลองเค้กก้อนนั้นบ้าง และยังไม่หมดนะ จากนั้นเธอต้องเกลี่ยช็อกโกแลตให้เข้ากันด้วยลูกกลิ้ง ตอนนี้ฉันกำลังจะสร้างสรรค์สิ่งสวยงาม เรียบร้อย แล้วเราจะไปต่อกันที่ช็อกโกแลตแท่ง เราต้องเอาที่ห่อออกก่อน
Bingo!
แล้วก็มาเริ่มงานกันได้ ว้าว และมันก็สำคัญมากที่จะไม่ทำพลาดเรื่องขนาด ดังนั้นก่อนอื่นเรามาวัดขนาดกันก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้ว ตอนนี้เธอก็สามารถใส่ช็อกโกแลตแท่งลงไปในเค้กได้แล้ว เคทเธอรออะไรอยู่ล่ะ เธอยังมีวาซาบิเป็นหลอดเลย ใช่ แค่กินก็เผ็ดแล้ว แต่ฉันพิสูจน์ได้ว่าฉันเป็นคนกล้าหาญ แค่วาซาบิฉันไม่กลัวหรอก ที่เหลือก็แค่เกี่ยววาซาบิให้เข้ากันบนเค้ก และฉันต้องใช้เกณฑ์ฉาบปูนเป็นตัวช่วย ฉันว่ามีอาคงไม่ว่าหรอก โห มีนูเทลล่าติดด้วย
Awesome!
พร้อมแล้ว แน่นอนว่าไม่เห็นต้องล้างเกลียงเลย เอากลับไปคืนมีอาเลยดีกว่า เธอจะได้เพิ่มรสชาติใหม่ๆให้กับเค้กแสนอร่อยของเธอด้วย แปลกจัง ทำไมช็อกโกแลตถึงกลายเป็นสีเขียว มันเหมือนวาซาบิมากกว่า เคทเธอไม่ละอายใจบ้างเหรอ นี่ เธอกล้าดียังไง แล้วถ้ามันเข้าตาฉันจะทำยังไง พอเถอะเลิกคุยได้แล้ว ถึงเวลากิน ดูเหมือนว่าเคทเสียสติไปแล้ว อวยพรให้ฉันด้วย
Ew, gross!
ฮะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม ถึงเวลาที่ฉันต้องกินเค้กเหมือนกันแล้ว บางอย่างบอกฉันว่ามันต้องอร่อยสุดๆเลย จริงด้วย ฉันไม่เคยกินเค้กที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ช็อกโกแลตเต็มคำ เออ ช็อกโกแลตเต็มคำงั้นเหรอ ส่วนของฉันมันไม่ใช่เค้ก แต่เป็นน้ำพริก เออช่างมันเถอะ เอาไม่นะ ฉันคิดถูก ปากของฉันกำลังไหม้ ช่วยที ฉันต้องการอีก ออกไปนะ สำหรับการเอาของคนอื่นไป วงล้อแห่งการลงทัณฑ์กำลังรอเธออยู่ มันจะมีอะไรแย่กว่านี้ไหม เออ มีสิ ฉันเกลียดไข่ มาเสิร์ฟแล้ว เธอจะได้เรียนรู้ว่าอย่าขโมยอาหารของคนอื่น ฉันว่าเธอไม่ต้องใส่ไข่ลงบนเค้กหรอก ฉันว่าเหมาะกับบนห่วงเธอมากกว่า แย่ที่สุดเลย ฉันเปียกไปหมดเลย หน้าขยะแขยงด้วย มันจะต้องอร่อยแน่ๆ มีอาหลับทำไม หมุนสิ เย้ ฉันได้ลูกอม
Awesome!
แล้วฉันจะได้อะไรนะ อาหารหมา แต่ฉันไม่ใช่หมานะ แต่เธอก็ต้องกิน และขนมแสนอร่อยกำลังรอฉันอยู่
Hey! What? Awesome!
ฉันไม่เคยกินอาหารหมามาก่อนเลย แต่บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้มั้ง แต่ตอนนี้ฉันเปิดมันไม่ได้ อ๋อ มันต้องเปิดตรงนี้เอง
Really? Oh no!
ใช่ แค่กลิ่นของมันก็ทำให้ฉันจะอ้วกแล้ว และฉันชอบลูกอมมากเลย มันมีทั้งรสหวานทั้งเปรี้ยว และมันต้องเข้ากับเค้กหวานของฉันแน่ๆ ยิ่งทำให้เค้กอร่อยขึ้นไปอีก เยี่ยม มันออกมาสวยมาก
Awesome!
งั้นก็มาลองกัน มันดูดีมากเลย ฉันรับได้ถึงรสชาติเปรี้ยว ฉันชอบมันนะ
Hooray! What?
เคทเลิกจ้องสักที กินอาหารของเธอไปสิ ถ้าฉันเทมันทั้งถุงมันจะเยอะเกินไป ฉันว่าแค่หยิบมือก็พอ
Awesome!
นี่แหละดี ไม่อยากเทให้หมดเลย ทำไมเธอถึงใจร้ายจัง
Oh no!
พอใจหรือยัง ตอนนี้ไม่ใช่เค้กแล้ว แต่เป็นจานข้าวหมา ฉันหวังว่าฉันจะไม่อ้วกใส่มันนะ
Oh.
Hey, you!
เอออีแย่สุดๆ หมากินเข้าไปได้ยังไงกัน เอาไงเจ้าตัวน้อย แกมาทันเวลาพอดี ดูสิว่าฉันมีอาหารให้แกขนาดไหน เกิดอะไรขึ้น หมามาจากไหนนะ ฉันเข้าใกล้มันไม่ได้นะ ฉันเป็นภูมิแพ้ ออกไปจากตรงนี้ เธอนี่มันนางมันลายชัดๆ ถ้าหมากินได้ ฉันก็กินได้ อ้าวไม่ได้ ฉันกินไม่ได้ เธอข้ามคนอะไรนักหนา ขนมของฉันก็เปรี้ยวเหมือนกัน โอ้อาจจะเปรี้ยวเกินไป ฮ่าฮ่าเธอน่าจะได้เห็นหน้าของตัวเอง น่าเสียดายจังที่โทรศัพท์ของฉันไม่ได้อยู่ตรงนี้ เพราะฉันจะเอามันมาถ่ายรูปของเธอสักหน่อย เยี่ยม ในขณะที่เธอแข็งไปเพราะความเปรี้ยวจะเอาอาหารหมาให้เจ้าตัวน้อยนี่เลยละกัน ตัวน้อยกินให้อร่อยนะ หมามาอีกแล้วใช่ไหม เคทเธอทำผิดกฎอีกแล้วนะ เธอไม่ได้กินอาหารที่เธอได้ งั้นก็ถึงเวลาแห่งวงล้อแห่งการลงทัณฑ์
Oh no!
อ๋อไม่ทำได้ไหม หมุนสิ ก็ได้ หมุนก็ได้ เอาไม่นะ มันจะทำเมคอัพของฉันพัง แต่มันจะสนุก อ้าวไม่นะ ฉันต้องล้างหน้าโดยด่วน ฉันคิดว่ามันเข้ากับเธอดีออก ใจร้าย